สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการสะพานสายรุ้งเป็นประจำเช่นเคยนะคะที่รายการของเราจะนำเอาเรื่องราวเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อการเลี้ยงดูเด็กเพื่อเด็กๆจะได้เติบโตและมีพัฒนาการที่ดีทางร่างกายจิตใจและสติปัญญาค่ะ จากช่วงสนทนาในสัปดาห์ที่แล้วที่รายการของเราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ ถึงเรื่องราวบทความและงานวิจัยต่างๆที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของระบบการศึกษาไทยส่วนในสัปดาห์นี้เราก็ยังคงมาพูดคุยในเรื่องแนวทางการปฏิรูปการศึกษาไทยที่ไม่ใช่แค่ในโรงเรียนกระแสหลักแต่ยังครอบคลุมไปถึงการศึกษาทางเลือกและโรงเรียนทางเลือกด้วยรวมทั้งเรื่องนโยบายด้านการศึกษาการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศให้นักเรียนเลิกเรียนในเวลา สิบสี่นาฬิกาอีกด้วยเรื่องราวในวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
ผมที่สู้เรื่องการศึกษามานานพอที่ผมรู้ว่าการต่อสู้ให้คนส่วนใหญ่เข้าใจได้ยาก
ครับ
ผมขอต่อสู้ให้คนเล็กๆเข้าใจแล้วให้เขาไปทำการศึกษาเองซึ่งในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยต่อยอดจมูกบ้านเด็กก็เกิดการศึกษาทางเลือกขึ้น
ครับ
ใช่ไหม
แต่ขอแลกเปลี่ยนคุณพิภพนะครับก็เป็นเป็นแนวคิดที่ดีการศึกษาทางเลือกนี้ของที่มันมีทางเลือกเป็นของที่ดีเสมอ
ครับ
และของอะไรที่เลือกมาแล้วมันไม่ดีจริงเนี่ยมันก็ไปเอง การศึกษาทางเลือกโรงเรียนทางเลือกเป็นสิ่งที่พวกเราก็เคยศึกษาวิจัยนะครับ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ไปดูมาหลายแบบเลย แล้วก็พบว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีมาก
อืม
แต่ผูกติดกับตัวคนเยอะ เช่น หมู่บ้านเด็กถ้าขาด ครูพิภพครูรัชนี ยุคต่อไปเอ๊ะยังจะดีแบบนี้ไหมนะครับโรงเรียนดรุณสิกขาลัยไม่มีอาจารย์พารณยังจะเป็นอย่างนี้ไหม และมันจะขยายตัวได้เร็วแค่ไหน เพราะว่าปัจจุบันนับไปโรงเรียนทางเลือก เยอะกว่าสมัยคุณพิภพเริ่มทำก็จริง แต่ก็ยังจำกัดอยู่มากนะครับ ถ้านับสัดส่วนนักเรียนที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่ มันจะปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบจริงๆ ในสายตาผมมันจึงไม่ใช่เป็นของที่ทำกันในวงเล็กๆมันต้องเป็นวงใหญ่ ทำให้กลายเป็นกระแสหลักให้ได้
คือทำวงใหญ่เนี่ยผมเห็นด้วยนะฮะอาจารย์นี่เราพูดกันถึงเรื่องยุทธศาสตร์
ครับ
ยุทธศาสตร์เราจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาก็คงทำอะไรไม่ได้
ครับ
นะฮะ
ครับ
ปีสองปีทำอะไรไม่ได้นะฮะนั้นยุทธศาสตร์ของผมคือทำจากข้างนอกเข้าไปกระแทกข้างใน แล้วตรงนี้อาจารย์เชื่อไหมว่ามีโรงเรียนในรัฐบาลที่ประกาศตัวว่าจะเป็นโรงเรียนทางเลือกในโรงเรียนกระแสหลักคือของรัฐเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
เดิมทีเขาคิดว่าจะทำโรงเรียนทางเลือกต้องออกไปตั้งไปตั้งโรงเรียนข้างนอกเปล่าตอนนี้เข้าไปเลยเข้าไปที่อยู่ในโรงเรียนเพราะฉะนั้นอันนี้เท่าที่ประสบการณ์ผมการต่อสู้นะมันเริ่มแล้วมันเริ่มที่ครูในระบบเริ่มจะเข้าไปผมไปเจอโรงเรียนที่
ครับ ครับ ครับ
ยโสธรเนี่ย
ครับ
เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับ
ที่เราสู้กันมาว่าอย่าอย่ายุบนะกระทรวงศึกษาแต่ทำให้มีคุณภาพสิ
อย่ายุบอ่าใช่ไหมครับอย่ายุบ ครับครับ
และให้เป็นของชุมชนซะเขาเจอปัญหาที่อาจารย์พูดเลย
ครับ ใช่ครับแล้วเจอเยอะด้วยครับตอนนี้
เขาผมถามว่าเฮ้ยต่อไปถ้าคุณ เด็กของคุณในหมู่บ้านเกิดน้อยคุณจะทำไง แล้วเราก็แลกเปลี่ยนกันบอกเราเปลี่ยนอย่างนี้ได้ปะแทนที่จะทำโรงเรียนเพื่อเด็ก
ครับ
เราทำโรงเรียนเพื่อชุมชน คนเฒ่าคนแก่มาเรียนนะมาเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยเนี่ยมันจะกลายเป็นโรงเรียนชุมชน
ครับ
เรียนอาจารย์นิดนึงผมเคยพิมพ์หนังสือของไอวานอิลิสเรื่อง Deschooling Society
ครับ
แล้วไอวานอิลิสเนี่ยไปที่เม็กซิโก
ครับ
แล้วก็ไปทำเขาเรียกศูนย์การเรียนรู้เปลี่ยนโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ ครับ ครับ
แล้วไม่ใช่เรื่องเด็ก
ครับ
มันเรื่องคนในชุมชนทั้งหมด
ครับ
ถ้าเปลี่ยนอย่างนี้จะแก้โจทย์ที่อาจารย์ตั้งเมื่อกี้ได้ว่าเด็กน้อยลงได้
ครับคือจริงๆเรื่องเรื่องการศึกษามันเป็นเรื่องซับซ้อนแล้วเด็กก็มีความหลากหลายมีครอบครัวร่ำรวยครอบครัวยากจนมีคนชั้นกลางมีแรงงานอพยพใช่ไหมครับ แล้วก็มีต่างพื้นที่อาชีพอะไรก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มีสูตรเดียวผมจึงผมจึงชอบแนวความคิดของโรงเรียนทางเลือกและก็การศึกษาทางเลือกตลอดจนการศึกษาที่จัดโดยรูปแบบต่างๆแล้วตอนนี้ผมผมที่ผมพูดว่ามันใช้เวลาแต่มันมีความหวังนะครับเพราะว่ามันมีโรงเรียนทางเลือก มันมีธุรกิจที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องจัดการศึกษาในโรงเรียนแต่เป็นธุรกิจที่เรียกว่า วิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ที่เป็นกระแสใหญ่กำลังมาเลยนะครับมีคนทำซอฟต์แวร์ไปขายโรงเรียน และทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ครูไม่เก่งก็ยังสอนได้และเด็กสามารถเรียนรู้ได้ตามจังหวะความสามารถของตัวเองเด็กเรียนช้าเด็กเรียนเร็วไม่ต้องมาเรียนพร้อมกัน แล้วก็ยังมีบริษัทที่มีจิตใจสาธารณะมาทดลอง มันมีหลายสูตรมากครับแล้วก็มีการศึกษาที่จัดโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกเทศบาลพวกอบตต่างๆเริ่มเห็นดอกไม้เป็นร้อยเป็นพันดอกนะครับกำลังเริ่มบานแล้วดูว่าดอกไหนจะคือของจริงอยู่ได้นานอันไหนคือจะเหี่ยวไป
คือหลักที่อาจารย์กับผมคุยกันก็คือ เปิดพื้นที่ซะ
ใช่ครับ
ทางการศึกษา
ใช่ครับ
อย่าให้กระทรวงศึกษาผูกขาดเป็นเจ้าของโรงเรียน
ว่ามันต้องมีแบบเดียว
อ่าเป็นเจ้าของโรงเรียนคนเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรงเรียนราชโรงเรียนเอกชนต่างๆเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่านายคนนั้นคนนี้เป็นเจ้าของแต่จริงกระทรวงศึกษาเป็นเจ้าของหลักสูตร
ครับ
กระทรวงศึกษาเป็นเจ้าของครูด้วย
ครับ
ว่าครูคุณต้องจบจากราชภัฏเท่านั้นนะ
ครับ
จึงจะเข้ามาสอนทีนี้เรื่องนี้นะ ผมนึกถึงคุณอนันต์ปันยารชุนเนี่ยอดีตประธานทีดีไอ
ครับ
ผมเคยต่อว่าท่านวันแรกที่ผมเจอท่านนะ
ครับ
ผมต่อว่าเลยท่านนายก ทำไมจึงเปิดให้มี โรงเรียนนานาชาติ
ครับ
นะฮะ ทำไมท่านนายกไม่เปิดให้มีโรงเรียนทางเลือก ของประชาชนทั่วไปบ้าง ในทัศนะผมโรงเรียนนานาชาติคือโรงเรียนทางเลือกแต่เป็นโรงเรียนทางเลือกสำหรับคนมีสตางค์
คนมีฐานะใช่ครับ
ท่านนายกนั้นก็ตอบว่าผมมีเวลาน้อยสมผมไม่มีความรู้เรื่องการศึกษาคือไปเปลี่ยนนิดเดียวนะ
ครับ
ไปเปลี่ยนกฎกระทรวงเท่านั้นเอง
ครับ
ประเด็นนี้อาจารย์เห็นว่าโรงเรียนนานาชาติเป็นโรงเรียนทางเลือกไหม
ก็อย่างที่คุณพิภพพูดนะครับมันเป็นโรงเรียนทางเลือกสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง มันควรแล้วมันเหมือนกับโรงเรียนสาธิตด้วยโรงเรียนสาธิตก็ควรจะเป็นโรงเรียนที่ สร้างขึ้นมาและเป็นห้องทดลอง สำหรับการเรียนการสอนวิธีการเรียนรู้แบบใหม่แล้วแพร่ขยายไปแต่ว่าปัญหาก็คือทั้งโรงเรียนนานาชาติทั้งโรงเรียนสาธิตนะครับ ก็จำกัดอยู่คนที่เกี่ยวข้องไม่กี่คน แล้วโรงเรียนทางเลือกซึ่ง คุณพิภพช่วยกันทำมากับคนจำนวนมากเนี่ย ก็เป็นโรงเรียน ที่มันก็ยังผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังขยายผลได้ไม่ไกลเท่าที่ควร นะครับผมผมจึงคิดว่าสุดท้ายนะครับแม้เราคิดว่าการตีจากข้างป่าล้อมเมือง บุกจากข้างนอกเข้าไปข้างในเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็จริง แต่เราทิ้งเมืองหลวงไม่ได้เลยนะครับเราต้องตีกระทรวงศึกษาด้วยต้องเปลี่ยนในกระทรวงศึกษาด้วย
และเมื่อในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนภายหลังการแถลงนโยบายด้านการศึกษา เกี่ยวกับนโยบายการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการให้นักเรียนเลิกเรียนเร็วขึ้น จากปกติเลิกเรียนในเวลา สิบหกนาฬิกา ก็จะเปลี่ยนเป็นเลิกเรียนในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะซึ่งนโยบายนี้ก็เป็นแนวทางดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.ที่ต้องการจะตอบโจทย์ว่าจะทำอย่างไรให้เด็กผู้ปกครองและครูมีความสุขในการเรียนการสอน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้พิจารณาเรื่องเวลาเรียนของเด็กในปัจจุบัน และดร.สมเกียรติกับคุณพิภพจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายนี้อย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาคนใหม่บอกว่าว่า ลดเวลาเรียนให้เลิกบ่ายสองโมง
บ่ายสองครับ
มันก็เลยเจอ
ครับ
เจอปัญหาว่าแล้วเด็กจะ
ไปที่ไหนกันนะฮะครับ
ทำยังไงฮะ อาจารย์เห็นเรื่องนี้ยังไงเอาเรื่องสดๆก่อน
คือจริงๆแล้วการลดเวลาเรียนนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้เราเรียนเยอะแต่เรารู้น้อย สิงคโปร์เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราอยู่ไม่ไกล
ครับ
มีนโยบายชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ
ฮะ
ใช้คำว่า teach less learn more พูดง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือสอนให้น้อยลงแต่ให้เด็กเรียนรู้ให้มากขึ้น
รู้เปล่าว่า
ครับ
คุณประยุทธ์หรือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเอาคำนี้มาโดยอ้างสิงคโปร์ซึ่งมันจะหยุดไอ้ไอ้บ่ายสองโมงเนี่ย
นั่นสิครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายการลดเวลาเรียนจริงๆไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนในห้องเรียนด้วยเพราะว่าการที่จะลดเวลาเรียนนั้นตัวหลักสูตรถ้าเป็นหลักสูตรแบบปัจจุบันถ้าลดเฉพาะเวลาเรียนแต่หลักสูตรยังกำหนดไว้ว่าต้องรู้นั่นรู้นี่ต้องจำโน่นจำนี่ได้แบบเดิมหมดเนี่ย เหลือบ่ายสองเด็กจะยิ่งตายครูจะยิ่งตายเพราะว่าครูทุกวันนี้ถูกสมสนะครับสำนักงานมาตรฐานการศึกษาไปตรวจว่าได้สอนครบหรือเปล่าทำ เค พี ไอ ไว้ถ้าสอนไม่ครบ ขาดตรงนั้นขาดตรงนี้คะแนนไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูก็คือ เข้าไปในห้องไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เด็กได้เรียนรู้จริงๆทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสอนให้ครบ และยิ่งเหลือบ่ายสองวันหนึ่งหายไปสองชั่วโมงเนี่ยแปลว่าครูต้องอัดฉีดแรงขึ้นนะครับ <laughs> เด็กก็จะยิ่งตาย เด็กที่จะมีความสุขอย่างโรงเรียนหมู่บ้านเด็กที่กระโดดน้ำมีความสุขสนุกสนานเนี่ยจะเหี่ยวกันหมดแล้วครับรอบนี้
อาจารย์รู้ไหมที่หมู่บ้านเด็กเนี่ยเลิกเรียนเที่ยง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วบ่ายนี่ จะเข้าไปอยู่ใน shop ใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะฮะ
ครับ
shop ต่างๆแล้วเราดูว่าไอ้วิชาต่างๆซึ่งไม่ควรจะต้องสอนในห้องเรียนแต่ควรจะไปอยู่ใน
ครับ
shop หรืออยู่ในสนามเช่นพละศึกษา
ครับ ครับ
ไม่ต้องมามีชั่วโมงสอนไปอยู่ในในสนามเกษตรไปอยู่ที่
แปลงผักนะฮะครับ
แปลงผักเลยอะไรอย่างเงี้ยศิลปะ
ครับ
ไปอยู่ที่บาติกไปอยู่ที่เซรามิกไปอยู่ที่ห้องวาดรูปเลยฮะทีนี้ปัญหาก็คือพอบอกว่าหยุด
ครับ ครับ บ่ายสองครับ
บ่ายสองโมงซึ่งไม่อยู่บนฐานของปรัชญาการศึกษาเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาจัดการอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
อืม
จริงๆถ้าจะทำให้ดีมันทำได้นะครับ
ครับ
แต่ไม่ง่ายสักเท่าไหร่ อย่างแรกก็คือต้องเปลี่ยนหลักสูตรหลักสูตรของไทยเป็นหลักสูตรที่อ้วน คือจะเอาทุกอย่าง แล้วพอมีผู้ใหญ่คนไหนเกิดปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาอ่าเรื่องนี้ต้องไปอยู่ในหลักสูตรเช่น ค่านิยมสิบสองประการต้องไปอยู่ในหลักสูตร อาเซียนต้องอยู่ในหลักสูตร เศรษฐกิจพอเพียงต้องอยู่ในหลักสูตรพอเกิดเรื่องอะไรที่คิดว่าสำคัญแล้วทุกเรื่องก็สำคัญนะครับคนก็จะบอกให้ไปอยู่ในหลักสูตร
นี่คือปัญหาใหญ่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ของการศึกษาไทยอะไรต้องจับไปยัดอยู่ในหลักสูตร
ครับ ใช่ครับ
แต่น่าจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั้งหมดของเด็กว่าเด็กสามารถไปเลือกเรียนอันนี้ที่โน่นที่นี่ได้กลับไม่ทำ
ใช่ครับ การเรียนรู้ไม่ใช่อยู่เฉพาะห้องเรียนนะครับทีนี้ของเราไปบอกว่าของสำคัญสังคมปล่อยให้เด็กไม่เรียนรู้เรื่องอย่างนี้ได้ยังไงก็จึงจับทุกเรื่องยัดเข้าไปมีแต่เรื่องเข้าไม่มีเรื่องออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปหลักสูตรมันก็จะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ถ้าจะสอนด้วยเวลาที่ลดลงให้เด็กมีความสุขครูมีความสุขมากขึ้นแล้วเรียนรู้ได้มากขึ้นอย่างที่อื่นเขาทำกัน หลักสูตรต้องเป็นหลักสูตรกระทัดรัด เรียนเฉพาะแก่นจริงๆ ชีวิตของคนมันไม่จำเป็นต้องไปรู้ร้อยแปดพันอย่างใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าก็สอนบอกไว้ว่าถ้าจะดูใบไม้ใช่ไหมครับมันเต็มป่านั่นแหละครับแต่จะทำยังไง ให้ได้ใบไม้กำเดียวแล้วเข้าใจแก่นสัจธรรมผมคิดว่าการศึกษาก็แบบเดียวกันการเรียนรู้ก็แบบเดียวกัน ถ้าทำสักเรื่องหนึ่งแล้วหาวิธีทำแบบสนุกสนุกได้การเรียนรู้เกิดขึ้นแตกฉาน แล้วสร้างแรงดลใจให้เด็กไปศึกษาเอาตัวรายละเอียดเอง
คุณผู้ชมคะ จากที่ดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชได้เสนอแนวคิดว่าการเลิกเรียนในเวลาบ่ายสองเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่จำเป็นจะต้องมีการแก้หลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับเวลาเรียน ซึ่งต่อไปเราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่า ถ้าดรสมเกียรติจะแก้หลักสูตรการศึกษาไทย ดรสมเกียรติจะแก้ไขให้เป็นอย่างไรค่ะ
มาถามต่อให้ตรงประเด็นเลยว่า ถ้าเป็นอาจารย์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ยอาจารย์จะจัดหลักสูตรให้แก่นเนี่ยเหลือเหลือแค่ไหนเหลือกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนั้นก็คงคุยกันได้นะครับคล้ายๆกับประเทศทั่วๆไปก็คือลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้นะครับฟินแลนด์ที่เป็นประเทศที่มีการศึกษาดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเวลาอยู่ในห้องเรียนยิ่งน้อยกว่าประเทศอื่น นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือแต่ละเรื่องไม่ใช่ต้องบอกว่าต้องรู้เนื้อหาอะไร ต้องกำหนดโจทย์ให้ชัดกันก่อนว่าคำถามหลักในแต่ละเรื่องนั้นคืออะไร อะไรคือเรื่องที่ เด็กจะต้องรู้เป็นหัวใจ แล้วสอนตรงหัวใจและวิธีการสอนที่จะสอนหัวใจได้นะครับคล้ายกับที่คุณพิภพและก็คนอื่นๆได้บุกเบิกมาก็คือเรียนจากการปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าจะเรียนวิทยาศาสตร์ เรียนเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการ ถ้าสอนแบบหลักสูตรปัจจุบันก็คือไปสอนว่าชาลส์ดาร์วินเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเดินเรือไป ด้วยเรือบีเกิลแล้วไปกาลาปากอสแล้วไปเจอตัวนั่นตัวนี้แล้วจึงคิดทฤษฎีออกมา ด้วย การค้นพบในเวลาอะไรพศอะไร ถ้าอย่างเงี้ยเด็กจำหัวโตเลยครับ แต่ถ้าจะเข้าใจทฤษฎีวิวัฒนาการ ก็เพียงแค่จับหัวใจให้ได้ว่ามันมีแค่สาม สามเรื่องหนึ่งมันต้องมีสิ่งมีชีวิตที่มันแตกต่างกัน สองมันมีกระบวนการในธรรมชาติที่เลือกเอาบางตัวที่มันอยู่ในธรรมชาติเหมาะสมกว่า และเมื่อเวลาผ่านไปคือประการที่สามมันจะได้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆออกมา แล้วก็มีวิธีเล่นเกมให้เด็ก จับลูกหินซึ่งลูกหินซ่อนอยู่ในที่ธรรมชาตินะครับลูกหินที่คล้ายกับสีคล้ายๆดินหน่อย ก็จะเป็นลูกที่หายากลูกนี้ก็จะอยู่เหลือลูกหินที่สีแปลกๆสีสดๆคนก็จะมองเห็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่เห็นเหยื่อแล้วก็ไปจิกเหยื่อออกมา เหยื่อที่หาง่ายก็จะหายไป ถ้าเด็กเล่นเกมแบบนี้เนี่ยสิบนาทีเด็กก็จะเข้าใจแก่นทฤษฎีวิวัฒนาการ แล้วหลังจากนั้นเด็กก็จะไปอ่านหนังสือเองได้
โทนี่อย่างนี้อาจารย์ต้องปฏิวัติการเรียนการสอนของครูในสถาบันราชภัฏใหม่หมดเลยในวิธีการเรียนการสอนใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าครูทุกวันนี้ก็ไม่ได้ถูกสอนให้ทำสิ่งที่เรียกปัจจุบันว่าทำโครงงาน ครูก็ทำโครงงานไม่เป็นเพราะฉะนั้นจะให้ครูไปสอนเด็ก ครูก็สอนไม่เป็น เพราะฉะนั้นมันถึงผูกกันหมดเลยครับเรื่องการศึกษา
การที่ให้เด็กๆได้เรียนในสิ่งที่เป็นแก่นความรู้ที่แท้จริงหรือได้เลือกเรียนในสิ่งที่ตนเองถนัดนั้นนอกจากจะให้ผลลัพธ์ทางการศึกษาที่มีประสิทธิภาพแล้วเด็กๆจะได้มีแรงจูงใจในการเรียนรู้และต่อยอดการเรียนรู้นั้นไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
อาจารย์เริ่มคิดตรงกับผมแหละ
ครับ
นะฮะ ว่ามันควรจะแต่อาจารย์ใช้คำแตกต่างกับผมอาจารย์ใช้ว่าแก่น
ครับ
ของ
วิชา
วิชา
ครับ
ผมนี่ใช้คำอย่างนี้ว่า เอ่อเลือกวิชาและหลักสูตรผมให้ตัดเลยนะ
ครับ
เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับหลักสูตรที่เป็นแก่นเดี๋ยวเนื้อหาวิชานั้นที่อาจารย์พูดได้ดีมาก
ครับ ครับ
วิชาที่เป็นแก่นที่ทั้งประเทศจะต้องเรียนเช่นเราต้องเรียนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เราต้องเรียนประวัติศาสตร์ไทยแต่วิธีสอนก็สอนแบบอาจารย์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้
ครับ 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 ครับ
นะอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมให้เป็นหลักสูตรของเด็กว่าเด็กอยากจะเรียนอะไร
ครับ
นะ
ซึ่งเด็กโรงเรียนไปคุยกันนะครับ
นะฮะเด็กไปคุยกันแล้วเด็กมีความแตกต่างกันเด็กบางคนอยากเรียนดนตรีบางคนอยากเรียนศิลปะมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่สมัยเราเด็กสมัยอาจารย์ด้วยหรือเปล่าสมัยผมเนี่ยศิลปะมีชั่วโมงเดียวครูเอาแก้วน้ำมาตั้ง
ครับ เหมือนกันครับเหมือนกัน
<laughs> แล้วก็วาด
แล้วก็บอกว่าวาดรูปตามนั้น
วาดรูปตามนั้นแล้วก็ที่เราติดบ้านคือวาดรูปภูเขาสามลูก
ครับ ใช่ครับ พระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้นเออแล้วมีกระต๊อบ
อ่ามีเส้นทางมีกระต๊อบแล้วก็มีงูเลื้อยมาตัวหนึ่ง
เออ
ครับ
เอออาจจะมีแม่น้ำนิดหน่อยมีเรือเล็กๆเอาละฮะประเด็นก็คือว่าถ้าเราจัดหลักสูตรอย่างนี้ได้เนี่ยนะมันจะเปลี่ยนมาเปลี่ยนครูอันที่สามก็คือ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
หลักสูตรชุมชน
ครับ
นะฮะหมายว่าเด็กอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านอยากจะเรียนเรื่องอะไรให้รู้จักชุมชนนะก็ผมก็แบ่งสัดส่วนเป็นแบบนี้
ครับ
นะ อาจารย์คิดว่ายังไง
เห็นด้วยเลยครับเพราะจริงๆแล้วการเรียนรู้ดีที่สุดก็คือเรียนจากปัญหาจริงและปัญหาจริงมันไม่ได้มีวิชา
อืม
เช่นถ้าพวกพวกผมนะครับจะคิดว่าจะไปแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านหายจน
ฮะ
ช่วยชาวบ้านหายจนได้ยังไงหรือเด็กไปช่วยให้ฐานะเศรษฐกิจครอบครัวดีขึ้นทำยังไง มันไม่อยู่ในวิชาใดวิชาหนึ่งเลยนะครับมันต้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการทั้งหมดเลย เริ่มจากเอาปัญหาเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาวิชาเป็นตัวตั้ง และเมื่อไปเรียนใน การตอบปัญหาของชุมชนนะครับไปหาวิธีช่วยชุมชนเช่นสมมติชุมชนเลี้ยงกบ จะเลี้ยงกบยังไงให้กบโตไวออกไข่เยอะใช่ไหมครับ ก็จะกลับไปวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะกลับไปวิชาคณิตศาสตร์จะกลับไป สารพัดวิชาเพื่อหาดูวิธีการแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นให้ได้ ถ้าเรียนอย่างนี้เนี่ยคนจะมีหลายอย่างที่ดีก็คือหนึ่ง มีแรงจูงใจสูงพอรู้ว่าเรียนเอาไปทำอะไร ไม่ใช่ว่า เรียนไปเพราะว่าวิชาถูกกระทรวงศึกษาสั่งมาว่าต้องรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์ เด็กก็ไม่รู้บัญญัติไตรยางศ์มันเอาไปทำอะไรแต่ถ้าเกิดเห็นตัวอย่างอ๋อต้องเข้าใจเรื่องกบว่ากบมันจะกลายเป็นกี่ตัวก็ถึงมาเรียนบัญญัติไตรยางศ์เด็กก็จะมีแรงจูงใจการเรียนรู้ถ้ามันออกมาจากข้างในนะครับ มันจะเรียนรู้ได้จริง แล้วเรียนรู้ต่อไปได้เรื่อยๆ
การปฏิรูปการศึกษาไทยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่งต่อเด็กไทย คนไทยและประเทศไทย เพราะหากปล่อยให้คุณภาพการศึกษาเป็นอยู่อย่างเช่นปัจจุบัน ก็คงไม่ต้องบอกเลยว่าจะมีปัญหาอีกมากมายสักแค่ไหนที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทย และก็เชื่อได้เลยค่ะว่าถ้าวันนี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาการศึกษาไทย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียน ครู หรือแม้แต่ตัวเด็กเอง ช่วยกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนระบบการศึกษากันอย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเห็นผลในอีกสิบปีข้างหน้า ก็ถือว่ายังไม่สายจนเกินไปแน่นอนค่ะ และสำหรับตอนนี้เวลาของช่วงสนทนาก็หมดลงแล้วค่ะ ช่วงหน้าน้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กมารอกันอยู่แล้ว ในช่วงห้องเรียนนอกแบบค่ะ